เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่ผมนะ Skythunderz อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในอัปเดต 0.5 เนาะใน Anime Vanguards เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ในส่วนของ อูซุยนะครับอูซุยเทนเกนผมก็นั่งนึกชื่อมันอยู่เป็นชื่อเชี่ยอะไรวะตอนแรกนะครับ ก็คืออูซุยเทนเกนนะผมเพิ่งอีโวเมื่อกี้เลยครับแล้วก็จะมารีวิวให้คนดูดูกันเลยนะครับ ตัวมันเนี่ยผมก็ไม่เคยนะย้ำว่าไม่เคยวางไม่เคยเล่นเลยผมมาอีโวก่อนเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไป ดูในเกมกันเลยดีกว่ามันได้เลยกว่าซึ่งไอตัวอูซุยเนี่ย เราสามารถ หาได้จากในตู้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าหาจากไหนอย่างแรกเลยหาตัวมันหาจากตู้นะครับเห็นไหมตอนนี้ อยู่ในตู้นะครับส่วนวิธีการ EVO นะครับเราต้องมาตรงนี้ครับมาตรง rate นะครับผม แล้วก็ rate shop นะครับนี่มันจะใช้ในส่วนของ นิชิริน เครเวอร์อันนี้นะครับผมเพื่อมา EVO มันใช้อันเดียวนะครับซึ่งใช้6ล้านแล้วซึ่งผมแลกไปแล้วเมื่อกี้นะครับผม ส่วน rate เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายในคลิปหน้าเนาะถ้าเราจับดาวก็ ลง rate เลยครับลง rate แล้วมันจะได้ นี่นะมันอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอก็คือมันจะได้ไอ้แยมุมแดงๆอย่างเงี้ยมานะครับผมของผมนี่ผมเก็บไว้ก่อนนะผมยังไม่แลกนะจริงผมแลกผมอัพดาวให้คนดูดูเลยก็ได้นี่1ดาวนะครับ ดาว2ก็น่าจะ ใช้มากกว่าหรือเปล่าใช้มากกว่าโอ้โหใช้เยอะ เยอะมากนะครับซึ่งผมทำ3ดาวแล้วแหละเพราะว่าผมมี3ตัวแล้วแต่ว่ามันใช้ไอ้แยงมุมเยอะไปหน่อยเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม MARU SHOP ร้านบริการรับเติม Robux ราคาถูก gift game pass map ต่างๆและยังมีไก่ตันขายอีกด้วยหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับคนดูมาต่อกันในส่วนของการรีวิว ตัวมันนะครับนี่ หนึ่งอย่างเลยคือเรารู้คือมันวาง limit ได้3ตัวซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะเป็นตัว Full AOE นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวางเลยแล้วกัน เริ่มต้น damage 1,500นะครับอันนี้คือเวลตันนะครับเวลตัน stat B หมดนะครับผม มาดูกันตัวโจมตีเป็นยังไง เป็นเหมือนตัวอักษรญี่ปุ่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปครับอัพไปเลย 2,550 เยนนะครับลดความเร็วการโจมตีแล้วก็เพิ่ม damage นิดหน่อย ก็เหมือนเดิมนะครับ skill ยังไม่เปลี่ยนนะครับมาอัปเกรดขั้นต่อไปครับ 3,400 เยนนะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน skill ใหม่นะครับเป็น skill Returning Slash นะครับซึ่งมันเป็น เป็นกลวยนะครับเป็นกลวยไปข้างหน้านะครับ อัพขั้นต่อไปก็ 5,300 เยนครับ ดูมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็แค่เพิ่ม damage นิดหน่อยแล้วก็เพิ่มระยะนะครับอัพไปเลย ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับขั้นต่อไปก็เพิ่ม damage นิดหน่อยลดความเร็วการโจมตีนะครับแล้วก็ระยะขึ้นมานิดนึงโอเค อัพไปเลย อ่ะ อัพต่อเลยครับ ปึ๊บ 7,900 เยนนะครับ เปลี่ยน skill เป็น String Performance เป็นกลวยเหรอ เป็นกลวยแนวตั้งนะครับ แปลกเหมือนกันนะครับ แปลกใหม่ดีเหมือนกัน อัปเกรดก็เพิ่ม damage นิดหน่อยครับ แล้วก็ลดความเร็วการโจมตีนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้น 6,400 เยนเนาะ อ่ะ ขั้นต่อไป 9,000 เยนนะครับ ไม่ต่างจากเดิมเลยครับ เพิ่ม damage 1,000นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะนะครับ อ่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนสนใจนะครับ ตีช้าก็จริง แต่เหมือน ระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็น skill เป็น constant resolving slash นะครับ อ่ะ อัพลองดูเลย โอ้ full AOE นั่นเองนะครับ โอ้ หุ้ยวงมันกว้างอะเนี่ย กว้างเพราะผมมีอันนี้เลยมันเป็น range 3นะครับ เพิ่ม 15% อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ก็12,300 เยนนะครับ เป็นเพิ่มระยะกับเพิ่ม damage นิดหน่อย ยังไม่ตันนะครับ ยังมีขั้นต่อไปอีกนั่นเองนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก็ลดความเร็วการโจมตีครับ แล้วก็เพิ่มระยะ เพิ่ม damage ลดความเร็วโจมตี เพิ่มระยะเหมือนกันนะครับ โห มันดูอัพแพงกันนะตัวหนึ่ง โหวงมันกว้างมากเลยนะผมว่าไม่มีนั่นวงก็น่าจะกว้างพอสมควรนะครับ มาเรามาดู skill กันดีกว่ามันเท่ไหม เหมือนมันแบบ ลำปะระบำ ระบำดาบนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ายังไงเหมือนกัน แต่ตัวมันดูไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ เป็น mythic ที่ Full AOE แล้ว หนึ่งอย่างเนี่ย ที่หลายคนไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะนั่นคือ passive อธิบายเลย passive คือเพิ่ม damage เพิ่มระยะให้ตัวเอง 10% นี่คือสาเหตุที่มันตีแรงแล้วก็ตีไกลนะครับ เพิ่มนะครับอ่านดีนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ dodge 3% ทุกๆการโจมตี 1 ครั้ง ซึ่งจะ stack สูงสุด 60% ก็คือจะตีคือถ้ามันโจมตีครบ 20 ครั้งครับ ตัวมันจะมีโอกาส dodge skill stun หรืออะไรก็ช่างของศัตรู 60% นะครับ ก็คือไม่ 100% เหมือนชาไฮอินนะครับนะครับในชาไฮอินเนี่ยเห็นไหมครับคนดูมันจะแบบ 100% chance to dodge นะครับผมเนี่ย โอเค อีก skill หนึ่งนะครับ Rhythm of Battle นะครับ ก็คือเพิ่ม damage 10% นะครับ ถ้าโจมตี enemy ตัวเดิมซ้ำนะครับ ซึ่งจะ stack สูงสุด 30% ซึ่งเอาง่ายๆคือสมมติอ่ะ มัน skill อย่างเงี้ย skill full AOE อย่างเงี้ยนะครับ ใส่บอส 3 ครั้งอย่างเงี้ย มันจะเพิ่ม damage ไปเรื่อย 10% 10% 10% นะครับ stack สูงสุด 30% เนาะ ประมาณนั้น หลายคนอาจจะไม่น่างงหรอกนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับก็คือความเร็วโจมตีจะลดลงนะครับ ก็คือจะตีเร็วขึ้นนั่นแหละเนาะ จะตีเร็วขึ้น 2% ทุกๆการโจมตี 1 ครั้ง ซึ่งจะ stack สูงสุดอยู่ที่ 30% นะครับผม ก็คือแบบสมมุติมันตีอ่ะสมมติมันตี10วิใช่ไหม ถ้าใช้ไอเนี่ยถ้าทำเก็บ stack ครบก็จะเหลือ7วิประมาณนั้นนะครับผมถามว่าดีไหมผมว่าดีนะ ตัวมันก็เก่งนะแต่ผมว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนี่ยคนดู damage 14,000นี่ถือว่าแรงกับ ถามว่าถือว่าแรงกว่า Mythic AOE ตัวอื่นไหมก็สำหรับผมก็ถือว่าเก่งกว่าพวกชาพวกตัวพวกเนี้ยมันเก่งกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่า ซองกินวูอ่ะ damage มันแรงกว่ามันอยู่แล้วเพราะว่าคือถ้าซองกินวูมันยิ่งฆ่ามันจะยิ่งเพิ่ม damage ให้กับตัวมันเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเงินนะครับไอ้ตัวนี้ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะเป็นตัวเงินใหม่ครับเหมือนบูม่าเลยนะครับวางได้ตัวเดียวนะครับ ขายไม่ได้เหมือนกันนะครับ แคทบีโซดนะครับขายไม่ได้มันคือบูม่าใน Anime Adventure เลยครับ ก็คือเหมาะกับลงแบบ Infinite หรือลง raid ที่เพิ่งมาวันนี้นั่นเองนะครับ ครับในส่วนของ อุซุยก็น่าจะประมาณนี้แหละครับคนดู passive ก็ถือว่าเก่งใช้ได้เป็น Full AOE ด้วยนะครับสำหรับผมถือว่าเก่ง เก่งเลยแหละเอาจริงเป็น Full AOE ที่ กว้างกว้างพอสมควรเลยนะครับ มันจะเก่งกว่านี้แหละถ้ามันมีโมนาดนะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่หลงเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของ Skythunderz นะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดูการรีวิวอูซุยเฮนเกนของผมนะครับคลิปก็อาจจะมีแบบ อัพลงบ้างช้าๆหน่อยหรืออะไรก็ขออภัยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับจะพยายามทำคลิปลงบ่อยๆเนาะ ว่ามันก็เพิ่งอัปเดตแหละเดี๋ยวผมหาคอนเทนต์อะไรมาลงนะครับ แต่วันนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูขอบคุณครับ